สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเท็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on-grid ครับ 3.3 กิโลวัตต์นะครับชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับวันนี้เราติดตั้งชุด PSI ครบเซตเลยนะครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 6 แผงครับแผง 580 วัตต์นะครับแผงรุ่นใหม่ครับ วันนี้เราติดตั้งที่บ้านพี่เอกครับ อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้เราจะติดตั้งบนหลังคา ลอนคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับบนหลังคานะครับ นี่ครับตรงนี้ครับบนหลังคาลอนคู่ครับ นี่วันนี้เราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนนี้ครับทั้งหมด 6 แผงครับ นี่เป็น ตรงนี้เป็นที่เก็บน้ำครับ แล้วก็หลังคาตรงนี้เราจะติดแผงโซลาร์เซลล์ครับ เนี่ยเป็นหลังคาลอนคู่นะครับ อย่างหนาครับวันนี้หลังคาหนาประมาณ 5 มิลครับ นี่ครับสำรวจ บนหลังคานะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการวัดระยะครับ วัดระยะแผ่นหลังคาครับเสร็จแล้วก็จะนำแผ่นไม้ครับขึ้นมาก่อนครับ ขึ้นมาวางก่อนที่จะขึ้นไปติดตั้งครับ ชุดรางเรียวแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ เช็คหลังคาครับ เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะนำแผ่นไม้ครับขึ้นมาวางครับ ก่อนขึ้นไปทำการติดตั้งครับ นี่ครับตอนนี้ครับ นำแผ่นไม้ขึ้นมาวางก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ บนหลังคาลอนคู่ครับถ้าไม่เอาแผ่นไม้ขึ้นมาวางครับไม่สามารถจะขึ้นติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้แน่นอนครับเพราะว่าหลังคาจะแตกครับ ถึงจะเอาแผ่นไม้ขึ้นมาวางก็จะมีบ้างครับที่อาจจะแตกครับก็ต้องเก็บงานให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ บนหลังคาลอนคู่ครับขั้นตอนแรกครับ หาระยะครับหาตำแหน่งครับที่จะยึดตัว A-hook ครับลงไปครับนี่ครับตอนนี้ต้อง เจาะหลังคาลงไปให้ตรงเหล็กครับ ตัวนี้บนหลังคาลูกค้าจะเป็น แปเหล็กนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวปอปลาไว้ครับตอนนี้เราหาตำแหน่งเหล็กเจอแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ จะยึดตัว A-hook ครับลงไปครับ ตามตำแหน่งที่เราวัดไว้ครับนี่ครับ A-hook ครับประกอบกับตัว L feet ครับ L feet 8 เซนนะครับ ก่อนที่จะยึดลงไปครับต้องใส่ PU ก่อนนะครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับนี่ครับตัว A-hook ครับ สำหรับ หลังคาลอนคู่โดยเฉพาะเลยครับนี่ครับ ใส่ PU ลงไปครับ นี่ครับ PU ครับใส่แล้วครับเสร็จแล้วก็จะยึดตัว A-hook ลงไปครับ บนหลังคาลอนคู่ครับ ยึดลงไปให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับก็ ต้องเจาะให้โดนเหล็กนะครับ ให้ตรงเหล็กเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ล็อกลงไปให้แน่นครับ เช็คชัวร์ครับนี่ครับ แน่นหนาครับ จะมี PU ครับมียางรองครับผมนี่ ทำการยึดตัว A-hook ครับตามตำแหน่งที่เรา วัดระยะไว้นะครับ นี่ขั้นตอนนี้ครับ ยึดตัว A-hook ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นำรางเลียวครับขึ้นมายึดติด เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับถ้ายึดตัว A-hook กับ L-feed เรียบร้อยครับเราก็จะนำรางเลียวครับขึ้นมายึดติดเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับ ทำการร้อยสายนะครับ บนหลังคาตรงนี้ครับจะไม่เจาะนะครับเพราะว่าเป็นดาดฟ้าครับเดี๋ยวเจาะลงไปเสี่ยงน้ำรั่วลงไปครับ ผนังด้านข้างก็เป็นที่เก็บน้ำนะครับ ก็ตอนนี้ใส่เป็นเฟกเหล็กกันน้ำนะครับ เพื่อเชื่อมต่อลงไปที่ชุดควบคุมด้านล่างนะครับนี่ครับตอนนี้กำลังทำการร้อยสายครับไปที่ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ครับนี่ครับด้านบนครับตรงนี้ครับ ตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับนี่ครับตรงนี้เป็นที่เก็บน้ำนะครับ จะไม่เจาะนะครับ บอกว่าห้ามเจาะเด็ดขาดเลยนะครับ ก็อาจจะเสี่ยงน้ำรั่วได้ครับ ถ้าเป็นหลังคาดาดฟ้าเราก็พยายามจะไม่เจาะนะครับ นี่ตรงนี้ครับ บนฝ้าเพดานครับก็เดินเป็นท่อนะครับ นี่ตอนนี้ขั้นตอนการเดินท่อครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับร้อยสายไปถึงตรงตำแหน่งแล้วนะครับเดี๋ยวก็ จะวางสายครับให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้ครับห้ามเจาะครับห้ามเจาะเด็ดขาดเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ร้อยสายไปตรงตำแหน่งครับที่เราจะทำการเชื่อมต่อครับ นี่ครับสาย PV ครับสายโซลาร์เซลล์ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์เราก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับชุดนี้ชุดสายกาวครับนี่ตรงนี้เป็นท่อเหล็กครับไปถึงตรงตำแหน่งครับ นี่ตรงปลายนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับตอนนี้เราร้อยสายครับเรียบร้อยครับ ทำการเข้าหัว C4 ครับเพื่อเชื่อมต่อชุดสาย PV นะครับเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับตอนนี้ครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเข้าหัว C4 เป็นตัวผู้ครับ นี่ครับเสียบพินเข้าไปที่คีมย้ำครับย้ำให้แน่นครับเช็คชัวร์ครับ นี่ครับสอดหัว C4 เข้าไปครับดันเข้าไปให้สุดครับ นี่เสร็จแล้ว เช็คครับ ดันเข้าไปสุดจะดึงไม่ออกนะครับ นี่ครับเช็คชัวร์ครับนี่ครับแน่นหนาครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ นี่ครับล็อกท้ายครับ ตัวล็อกหัว C4 ครับจะมีอยู่2ตัวนะครับ ตัวด้านหน้าครับนี่ครับตัวนี้ครับอยู่กับที่ครับ ล็อกท้ายครับจะหมุนท้ายเท่านั้นครับ สายจะไม่หมุนตามครับหัวก็จะไม่หมุนตามนะครับ นี่ครับล็อกให้แน่นหนาครับนี่เสร็จแล้วเช็คครับ นี่ครับเช็คท้ายครับไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็เป็นขั้วลบนะครับ นี่ฝั่งขั้วลบครับ นี่เข้าหัวตัวเมียครับ นี่ใส่พินเข้าไปที่คีมย้ำครับ ย้ำให้แน่นครับ เสร็จแล้วใส่หัว C4 เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดครับนี่ หมุนออกมาเช็คครับ เช็คชัวร์ครับ นี่ดันเข้าไปสุดจะดึงไม่ออกครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำครับ ชุดหัว C4 ครับต้องอยู่บนหลังคาอย่างน้อย5 ปี 10 ปีครับต้องไม่มีปัญหาครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับล็อกหัว C4 ครับ นี่หมุนเข้าไปให้แน่นครับ หมุนท้ายนะครับ หัวจะไม่หมุนตามครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว C4 ครับเช็คครับเช็คความเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับวันนี้ติดตั้งทั้งหมด6แผงครับนี่ครับติดตั้งเดินท่อครับ ชุดรางเลียวครับเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับแผง580วัตต์นะครับ ยี่ห้อ PSI ครับ bifacial ครับรับแสง2ด้านครับนี่ครับฝั่งนี้ด้านหลังครับ นี่ครับ ตรงนี้ด้านหน้าครับผมนี่ครับแรงดันอยู่ที่ประมาณ 40-50 โวลต์ครับ เนี่ยตอนนี้ 43 โวลต์ครับนี่ครับเช็คชัวร์ 100% ครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นี้6แผงครับ แผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับได้ฉลากเบอร์ 5 ครับสกฟผครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพครับ เป็นแผง tier 1ครับ นี่ครับ ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับตอนนี้กำลังจะ ขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ แผงที่1ครับขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับแผ่นที่1ครับ เราจะมีอุปกรณ์ยึดจับครับตัว N clamp ครับ จับแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับตัวนี้ครับ นี่ครับทุกแผ่นครับเราเล็งระยะแนวเชือกครับ นี่ครับทุกแผ่นครับ เราเล็งระยะแนวเชือกครับ
พี่ตังมา เอ็น
ถ้าได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อกเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับแผ่นที่1ครับ นี่แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ นี่แผ่นที่2ครับ ต่อนุกรมกันวันนี้6แผงนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับใช้คีม tie ครับ ล็อกชุดหัว MC4 ครับให้อยู่ใต้แผงนะครับ ไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงครับเพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับแผงรุ่นใหม่ครับรับแสงได้2ด้านนะครับ ช่วงต่อระหว่างแผงครับก็มีตัว mid clamp ครับตัวนี้ครับตัวยึดระหว่างแผงครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับเป็นสแตนเลสครับ สำหรับ ยึดจับแผงโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่เป็นสนิมครับ
ไม้ไหลเนี่ยตัง ไม้ไหลเนี่ย
ว่า
มันได้กินแล้วเนี่ย หาตรงหลังคา
นี่ครับ ใส่เรียบร้อยครับ เล็งระยะแนวเชือกครับ ถ้าตรงก็ล็อกเลยครับ
โอ้ไหลอ่ะ ลุงชิดแล้วเหรอ
คิดแล้ว เดี๋ยว นี่ครับ ถ้าตรงก็ล็อกเลยครับแผ่นที่2ครับเรียบร้อยครับแผ่นที่3ครับมาแล้วครับตอนนี้ครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนครับ เนี่ยบนหลังคาล้นคู่ครับต้องนำแผ่นไม้ขึ้นมาวางก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยในการติดตั้งครับแล้วก็หลังคาก็จะได้ไม่แตกนะครับ มาแล้วแผ่นที่4ครับ มาแล้วครับ
อย่างนี้อ่ะเป็นติดกัน
แผ่นที่5ครับมาแล้วครับ มาแล้วแผ่นที่6ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ
พี่ขึ้นเหรอพี่ขึ้น ไปวางเลยอ่ะ
นี่ครับตอนนี้ครับ
ใส่เลยก็ใส่เลย
แผ่นที่6ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ล็อกหัวซีโฟครับ เนี่ยไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงครับ ต่อนุกรมกันนะครับนี่ครับ6แผงครับนี้ครับ
ละตรง
นี่ครับเสร็จแล้วนำแผ่นลงมาครับ ก็จะมีครับช่วงต่อระหว่างแผงครับตัวนี้ครับ ตัวมีดแคมนะครับ นี่ครับทุกแผ่นครับเล็งระยะแนวเชือกครับนี่ครับเล็งแนวเชือกไว้ข้างบนครับ นี่ครับตรงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับหมด6แผงครับวันนี้ นี่ครับงานบนหลังคาครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ เข้ากับตัวล็อกกาวครับเพื่อเชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชุดรางเดียวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ กำลังจะทำการล็อกสายกาวนะครับเข้ากับตัวล็อกกาวครับตัวนี้ครับ ตัวล็อกสายกาวนะครับ นี่ครับสายกาวที่เราใช้ครับเป็นสายทองแดงเบอร์10นะครับ ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าครับต้องสายเบอร์6ขึ้นไปครับ นี่ครับตัวล็อกสายกาวครับเอาไว้เชื่อมต่อสายทองแดงเบอร์10ครับ เข้ากับชุดรางเลียวแล้วก็ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานครับอุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ นี่ครับ ล็อกเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับอุปกรณ์ mounting ครับ PSI ครับมีหมุดเล็กๆครับอยากลงที่ขอบรางครับตัวนี้ตัว N clamp ครับอยากลงที่ขอบรางครับตัวนี้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับชุดนี้จะสื่อถึงกันครับ เราทำการล็อกสายกาวครับทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ชุดนี้สื่อถึงกันหมดครับเวลาฝาผ่าไกลๆครับ มีไฟฟ้าสถิตเข้ามาครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับ สายทองแดงครับ ไปเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ ก่อนที่จะยึดลงไปครับต้องปล่อยเห็นสายทองแดงก่อนนะครับ นี่ครับปล่อยให้สายทองแดงครับ โอ้ยนี่ครับเสร็จแล้วใส่เข้าไปครับล็อกให้แน่น นี่ครับใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ นี่ครับปล่อยให้สายทองแดงก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วล็อกเข้าไปที่ตัวล็อก สายกาวนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วดึงให้ตึงครับ แล้วก็ล็อกครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งชุดสายกาวนะครับเข้ากับตัวล็อกกาวครับ นี่ครับงานบนหลังคาครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์ในห้องควบคุมนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ชุดสายกาวครับเราเดินสายกาวลงมาที่ชุด one time ครับตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็น one time ครับ เชื่อมต่อแท่งกาวครับกับสายกาวนะครับสายทองแดงเบอร์10นะครับแท่งกาวขนาด5/8ครับ ความยาว2.40 เมตรครับนี่ ถ้าตอกแท่งกาวเสร็จก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับแน่นหนาครับ เวลามีฟ้าผ่าใกล้ๆครับไฟรั่วครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ป้องกันอันตรายครับไม่ให้ อันตรายกับผู้ใช้งานครับอุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับตรงนี้ครับทำการ ติดตั้งชุดสายกาวครับลงมาเรียบร้อยครับผมนี่ครับไปที่ชุดควบคุมแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้าไปข้างในครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับเดินเข้าไปข้างในนะครับ นี่ลงมาตอกแท่งกาวตรงนี้ครับนี่ครับตรงที่ดินนะครับ นี่ครับสวยงามครับ ปลอดภัยครับผม ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งครับชุดควบคุมครับตัว combiner ครับตัวอินเวอร์เตอร์ครับ เดินท่อครับเดินรางไวเวครับติดตั้งชุดสายกาวครับเสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัว combiner ครับ เบรกเกอร์ DC ครับฟิวส์ DC ครับเสริกันฟ้า DC ครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์นะครับมีอุปกรณ์ป้องกันครับมีฟิวส์ครับมีเสริกันฟ้าครับกันไฟกระชากครับตัวนี้เบรกเกอร์ AC ครับเบรกเกอร์ RCBO ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้เสริกันฟ้า AC ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ตัวนี้เราทำการเชื่อมต่อครับ สาย PV ครับและชุดควบคุมครับเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์แล้วนะครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์ 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ผ่านทะเบียน PEA ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้านครหลวงเรียบร้อยครับได้ฉลากเบอร์ 5 ครับ เนี่ยตอนนี้เดินสายมาแล้วครับชุดนี้ชุดไฟ DC ครับตัวนี้ Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับตัวนี้ CT กันย้อนครับตัวนี้ชุดไฟ AC ครับ เวลาโซลาร์เซลล์ครับผลิตไฟได้ครับจะผลิตไฟย้อนกลับครับเข้ามาที่ชุดควบคุมครับตัวนี้ครับ เบรกเกอร์ AC ตัวนี้ครับจะใช้งานได้ทั้งระบบเลยนะครับภายในบ้านครับ ตัวนี้จะผลิตเท่าที่ใช้งานภายในเท่านั้นนะครับตอนนี้เราคล้องสาย CT ครับที่ชุดสาย main นะครับ นี่ครับตอนนี้เราทำการทดสอบระบบครับ ติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner อินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็ทำการเก็บงานครับปิดฝารางปิดฝาตู้ครับผม ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งครับปิดฝารางปิดฝาตู้ครับเก็บงานเสร็จเรียบร้อยครับผมชุดนี้ครับเป็นชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับเหมาะสำหรับใช้ไฟตอนกลางวันครับค่าไฟไม่เกิน 4,000 บาทนะครับติดตั้งชุดนี้ได้ครับวันนี้ติดตั้งชุด PSI ครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 6 แผงครับแผง 580 วัตต์นะครับ bifacial ครับแผงรุ่นใหม่ครับวันนี้เราติดตั้งที่บ้านพี่เอกครับ อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณพี่เอกครับที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับขอบคุณพี่เอกที่มั่นใจและเรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผมขอบคุณมากครับ